สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ หรือลัคนากุมก็ดูได้นะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมค่ะ เป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พลังงานใบแรกของ ชาวราศีกุมขึ้นไพ่ The Tower Tower คือจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงแบบพลิกพลิกความคาดหมาย แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีไหมดูที่ไพ่ขยายนะ โอเคเลยค่ะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ แปลว่าคุณจะจบปัญหาที่มันเรื้อรังเจ็บปวดมานานก็ได้ ถ้าเป็นความรักก็คือทุกข์ทรมานกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณไปต่อไม่ได้แล้ว ถ้าถ้าเป็นความรักนะคะ เพราะไพ่ถ้วยขยายอยู่นะคะ อาจจะแปลว่าจบ สัมพันธ์เดิมที่มันทุกข์ทรมานแล้วคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ จบปัญหาได้ไพ่ Tower นะคะ จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเพราะมีพลังงานไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้น และไพ่หนึ่งถ้วยอยู่ตำแหน่งการเงินนะคะ ถ้ามีเรื่องของปัญหาการเงินเรื่องของ ยืดเยื้อเรื่องของการฟ้องร้องหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของทรัพย์สินเรื่องความสำเร็จนะคะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายแล้วมันจะเกิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น และมุมมองของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรื่องของการหาเงินหารายได้ โดยเฉพาะเรื่องของสังคมออนไลน์เป็นสังคมที่คุณควรทำเลยนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เพื่อมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการหาเงินหารายได้ของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะไพ่แปดถ้วยนะคะ แปลว่าการเดินทางการที่จะต้องเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ Tower กับแปดถ้วยคุณอยู่ในจุดเดิมไม่ได้จริงๆ คุณเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น คุณจะมีความมั่นคงไหมดูที่ไพ่ใบนี้ลุ้นเลยค่ะ โอเคค่ะไพ่ Chariot นะคะ ก็ยังแปลว่าอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องต่อสู้และดิ้นรนพอสมควรกว่าจะสำเร็จในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณจะท้อไม่ได้ คุณจะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็ต้องสู้ คุณต้องยืนหยัดไพ่เทพเอเรสขึ้นมาพลังงานของการต่อสู้ช่วงชิงความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ อย่าอ่อนแอนะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้นะ ชาวกุมนะคะ ไพ่พลังงานของ ใบที่ห้าไพ่ราชินีไม้เท้าคือความสำเร็จจริงๆ ไพ่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตีโกนถึงลัคนานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคก่อนที่จะถึงความสำเร็จของตำแหน่งบุตตะนะคะ คุณจะผ่าน ความลำบากพอสมควรอาจารย์มองเลยแต่คุณเกิดความสำเร็จได้นะคะหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นเรื่องของ ความขัดแย้งในเรื่องของญาติพี่น้องก็เหมือนกันเนี่ยอาจจะมีปัญหานะในตำแหน่งพันธุแต่แล้วคุณก็จะยืนหยัดสู้ต่อไปและเกิดความสำเร็จในทุกอย่างคุณแก้ปัญหา ด้วยสติปัญญาของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะไพ่ราชินีไม้เท้านั่นเองนะคะ และก็ราชินีไม้เท้าก็อยู่ในตำแหน่งของการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้บางคนอาจจะลาออกจากงานเพื่อที่จะหางานใหม่ในสิ่งที่มันเหมาะสมกับตัวเองก็ได้นะคะในการหาเงินหารายได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งศัตรูเป็นไพ่สิบถ้วยแปลว่าศัตรูคุณไม่มีแล้วนะอ่าศัตรูแพ้ภัยตัวเองไปแล้วล่ะเขาก็จบปัญหากับคุณไปได้เหมือนกันนะคะในตำแหน่งอืม เอ่อจริงๆค่ะในตำแหน่งคู่ที่อาจารย์บอกนะคะนะคะเห็นไหมคะเป็นไพ่ The World ใบนี้คล้ายๆไพ่ The Fool นะคะลักษณะการยืนที่แบบ เป็นอิสระภาพมากๆเลย นะคะอาจารย์เลยมองว่าใครที่มีปัญหาเรื้อรังกับคนรักที่หนึ่งนะเขาเอารัดเอาเปรียบเขาทำให้เราเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งทั้งที่เราทุ่มเทความรักให้เขาอย่างมากมายแต่เราได้ได้รับคือความเจ็บปวดใจเนี่ยนะคะอาจารย์มองชาวราศีกุมคุณต้องเข้มแข็งเหมือนที่ไพ่ขึ้น ที่เป็นชาริออตกับราชินีไม้มันจะจบปัญหาได้นะคะการอย่ากลัวกับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีงามอันจะเกิดขึ้นฟ้าหลังฝนย่อมเกิดขึ้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้ขอเราต้องเข้มแข็งเรากลับมารักตัวเองอีกครั้งคนจะเห็นคุณค่าอะไรก็ตามที่เราอ่อนแอหรือเรายอมเขามากเกินไปเราก็ไร้ค่าได้ด้วยเหมือนกันนะคะต้องทำแบบนี้เลยค่ะยืนหยัดด้วยตัวของคุณเองเชื่อมั่นว่าฉันทำได้ผมทำได้คุณทำได้อาจารย์เชื่อค่ะ นะคะโอเคค่ะในตำแหน่งการเติบโตนะคะความขยันมุ่งมั่นค่ะไพ่สุภะ นะคะคุณเกิดความสำเร็จได้เมื่อคุณเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะฝ่าฟันนะคะไพ่อัศวินดาบไม่ได้อะไรมาง่ายๆในความสำเร็จครั้งนี้นะคะเมื่อเราทำ ตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนได้นะคะในตำแหน่งกรรมะการงานของคุณเป็นไพ่ Justice นะคะไพ่ Justice แปลว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นบนความ เขาเรียกว่าชัดเจนความถูกต้องความมีความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแสดงความรู้ความสามารถของเราเราก็จะยืนหยัดอยู่ในตำแหน่งนี้ในสถานะแบบนี้ ได้ต่อไปนะคะถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะไพ่ Tower แต่การเริ่มต้นใหม่งานใหม่ คุณยืนหยัดได้เพราะคุณเชื่อมั่นตัวเองนะนะคะ ในตำแหน่งลาภะเป็นไพ่ Strength คือความสำเร็จเพราะ ตัวคุณทำไม่ใช่ใครทำตัวคุณต้องปฏิบัติตัวคุณเองไพ่ใบสรุปเป็น The Sun เลยค่ะไพ่ Major ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับขึ้นมาเพราะฉะนั้นชาวกุมไม่ต้องห่วงค่ะไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันแบบใหญ่ๆในเดือนนี้ของคุณแต่มันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ จะเกิดสิ่งใหม่ๆแล้วคุณมีความสุข นะคะความสำเร็จอย่าลืมว่าไพ่ตั้งแต่ตำแหน่งที่สามตำแหน่ง เขาเรียกว่าตำแหน่งโยกหลังลัคนาเนี่ยมันเป็นดีนะ Strength นะคะแล้วก็ตำแหน่งสรุปเป็น The Sun เพราะฉะนั้น คุณ ทำได้อาจารย์มองเลยในเรื่องของ ความถูกต้องความชัดเจนของคุณนะคะในเรื่องหน้าที่การงานคุณเปลี่ยนงานได้ค่ะไพ่อย่างนี้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนนะนะคะแต่ยกเว้นบางคนที่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูกออกจากงานเพราะเรื่องของ สถานการณ์ เขาเรียกว่า บริษัทที่ทำงานมีปัญหาก็ได้นะไพ่ Justice อาจจะเขาหมดสัญญาเช่าหรือ สถานะของบริษัทมันไม่มั่นคงมันไปต่อไม่ได้ก็มีนะบางคนอาจจะเจอแบบนี้นะเพราะฉะนั้นคุณได้ข่าวอะไรคุณต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อย่าอ่อนแอแค่นั้นเองไพ่ขึ้นแบบนี้คุณทำได้นะคะ แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นค่ะขอให้โชคดีค่ะดูพลังงานไพ่โชคลาภนะคะ ไพ่พลังงานไพ่โชคลาภสำหรับเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีกุมนะคะคุณได้ไพ่ดีแล้วค่ะไพ่ หมายเลขห้านะคะแล้วก็ไพ่หมายเลขเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดขออีกสักใบกันแล้วกันนะคะเพราะเลขน้อยไปหน่อย อ่ะ โอเคค่ะสามสาม ห้าเจ็ดสามสามนะคะเป็นพลังงานไพ่ที่ขึ้นบอกว่าเราสามารถ control ทุกอย่างได้ด้วยตัวเรา นะคะ เอ่อเรา อาจจะมีคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงนะถ้าจากหน้าไพ่ ชาวราศีกุมเป็นคนน่ารักย่อมมีคนรักอยู่แล้วนะคะคนรักคนสนับสนุนมีจากหน้าไพ่นะคะสู้ๆค่ะแล้วจะผ่านอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้อย่างแน่นอนค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ